ว่าด้วยพระจักษุ5ชนิดคำว่าผู้มีพระจักษุอธิบายว่าพระผู้มีพระภาคชื่อว่าผู้มีพระจักษุ5ชนิดคือ 1. มีพระจักษุด้วยมังสจักขุบ้าง 2. มีพระจักษุด้วยทิพจักขุบ้าง 3. มีพระจักษุด้วยปัญญาจักขุบ้าง 4. มีพระจักษุด้วยพุทธจักขุบ้าง 5. มีพระจักษุด้วยสมันตจักขุบ้าง พระผู้มีพระภาค มีพระจักษุด้วยมังสจักขุเป็นอย่างไร คือพระผู้มีพระภาคชื่อว่ามีพระจักษุด้วยสมันตจักขุเป็นอย่างนี้ รวมความว่าพราหมณ์เหล่านั้นอันพระพุทธเจ้าผู้มีพระจักษุ ทำให้พอใจแล้ว คำว่าพระพุทธเจ้าในคำว่าอันพระพุทธเจ้าทรงเป็นเผ่าพันธุ์แห่งพระอาทิตย์ อธิบายว่าพระผู้มีพระภาค คำว่าพระพุทธเจ้านี้เป็นสัจจิกาบัญญัติ คำว่าทรงเป็นเผ่าพันธุ์แห่งพระอาทิตย์อธิบายว่า พระสุริยะตรัสเรียกว่าพระอาทิตย์ พระสุริยะชื่อว่าเป็นพระโคดมโดยพระโคตร แม้พระผู้มีพระภาคก็ทรงเป็นพระโคดมโดยพระโคตร พระผู้มีพระภาคจึงปรากฏโดยโคตรพระอาทิตย์ คือทรงเป็นเผ่าพันธุ์โดยโคตรพระอาทิตย์ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงชื่อว่าทรงเป็นเผ่าพันธุ์แห่งพระอาทิตย์ รวมความว่าอันพระพุทธเจ้าทรงเป็นเผ่าพันธุ์แห่งพระอาทิตย์ คำว่าได้ประพฤติพรหมจรรย์อธิบายว่าการงด การเว้น เว้นขาดเจตนางดเว้น การงดเว้นกิริยาที่ไม่ทำการที่ไม่ทำการที่ไม่ละเมิด การไม่ก้าวล่วงแดนแห่งการเข้าถึงอสัทธรรม การทำลายกิเลสด้วยอริยมรรค เรียกว่าพรหมจรรย์ อันหนึ่งอริยมรรคมีองค์8คือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ก็เรียกว่าพรหมจรรย์โดยสิ้นเชิง คำว่าได้ประพฤติพรหมจรรย์ได้แก่ประพฤติคือได้ประพฤติสมาทานประพฤติพรหมจรรย์รวมความว่าได้ประพฤติพรหมจรรย์ คำว่าในสำนักพระพุทธเจ้าผู้มีพระปัญญาอันประเสริฐได้แก่ พระพุทธเจ้าผู้มีพระปัญญาอันประเสริฐคือ มีพระปัญญาอันเลิศมีพระปัญญาประเสริฐสุดมีพระปัญญาวิเศษสุด มีพระปัญญาชั้นแนวหน้า มีพระปัญญาสูงสุด มีพระปัญญายอดเยี่ยม คำว่าในสำนักได้แก่ ในสำนักคือในที่ใกล้ ใกล้เคียง ไม่ไกล ใกล้ชิด รวมความว่าในสำนักพระพุทธเจ้าผู้มีพระปัญญาอันประเสริฐ ด้วยเหตุนั้นพระธรรมสังคาหกาจารย์จึงกล่าวว่า พราหมณ์เหล่านั้นอันพระพุทธเจ้าผู้มีพระจักษุทรงเป็นเผ่าพันธุ์แห่งพระอาทิตย์ทำให้พอใจแล้ว ได้ประพฤติพรหมจรรย์ในสำนักพระพุทธเจ้า ผู้มีพระปัญญาอันประเสริฐ100พระธรรมสังคาหกาจารย์กล่าวว่าการพยากรณ์ปัญหาแต่ละปัญหา ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแล้วโดยประการใด ผู้ใดปฏิบัติตามโดยประการนั้น ผู้นั้นจึงจากที่มิใช่ฝั่งถึงฝั่งได้ คำว่าปัญหาแต่ละปัญหาอธิบายว่าปัญหาของท่านอชิตะ แต่ละปัญหา ปัญหาของท่านติสสะเมตยะแต่ละปัญหา ปัญหาของท่านปิงคิยะแต่ละปัญหา รวมความว่าปัญหาแต่ละปัญหา คำว่าพระพุทธเจ้า ในคำว่าที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแล้วโดยประการใด ได้แก่ พระผู้มีพระภาค คำว่าพระพุทธเจ้านี้เป็นสัจฉิกาบัญญัติ คำว่าที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแล้วโดยประการใด อธิบายว่าที่พระพุทธเจ้าทรงบอกแล้ว คือทรงแสดงแล้ว บัญญัติแล้วกำหนดแล้วเปิดเผยแล้วจำแนกแล้วทำให้ง่ายแล้วประกาศแล้วโดยประการใด รวมความว่าที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแล้วโดยประการใด คำว่าผู้ใดปฏิบัติตามโดยประการนั้น อธิบายว่า พึงปฏิบัติข้อปฏิบัติชอบ การปฏิบัติเหมาะสมการปฏิบัติที่ไม่เป็นข้าศึกการปฏิบัติที่เอื้อประโยชน์ การปฏิบัติธรรมถูกต้องตามหลักธรรม รวมความว่าผู้ใดปฏิบัติตามโดยประการนั้น คำว่าพึงจากที่มิใช่ฝั่งถึงฝั่งได้อธิบายว่า อมตะนิพพานคือธรรมเป็นที่ระงับสังขารทั้งปวง เป็นที่สลัดทิ้งอุปธิทั้งหมด เป็นที่สิ้นตัณหา เป็นที่ดับกิเลสเป็นที่เย็นสนิทเรียกว่าฝั่ง กิเลสขันธ์และอภิสังขารเรียกว่าที่มิใช่ฝั่ง คำว่า พึงจากที่มิใช่ฝั่งถึงฝั่งได้อธิบายว่า พึงถึงฝั่งคือ บรรลุฝั่งถูกต้องฝั่งทำให้แจ้งฝั่ง จากที่มิใช่ฝั่งได้ รวมความว่า พึงจากที่มิใช่ฝั่งถึงฝั่งได้ ด้วยเหตุนั้นพระธรรมสังคาหกาจารย์จึงกล่าวว่าการพยากรณ์ปัญหาแต่ละปัญหา ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงแล้ว โดยประการใด ผู้ใดปฏิบัติตามโดยประการนั้น ผู้นั้นพึงจากที่มิใช่ฝั่งถึงฝั่งได้101พระธรรมสังคาหกาจารย์กล่าวว่าบุคคลเมื่อเจริญมรรคอันสูงสุด จะพึงจากที่มิใช่ฝั่งถึงฝั่งได้ เพราะมรรคนั้นเป็นไป เพื่อให้ถึงฝั่ง เพราะฉะนั้น มรรคนั้นจึงชื่อว่าปารายตนะ คำว่าจะพึงจากที่มิใช่ฝั่งถึงฝั่งได้ อธิบายว่า กิเลสขันธ์และอภิสังขารเรียกว่าที่มิใช่ฝั่ง อมตะนิพพานคือ ธรรมเป็นที่ระงับสังขารทั้งปวง เป็นที่สลัดทิ้งอุปธิทั้งหมด เป็นที่สิ้นตัณหาเป็นที่คลายกำหนัดเป็นที่ดับกิเลสเป็นที่เย็นสนิท เรียกว่าฝั่ง คำว่าจะพึงจากที่มิใช่ฝั่งถึงฝั่งได้ อธิบายว่าพึงถึงฝั่งคือบรรลุฝั่ง ถูกต้องฝั่งทำให้แจ้งฝั่ง จากที่มิใช่ฝั่งได้ รวมความว่าจะพึงจากที่มิใช่ฝั่งถึงฝั่งได้ คำว่ามรรคในคำว่าเมื่อเจริญมรรคอันสูงสุด ได้แก่ อริยมรรคมีองค์8คือสัมมาทิฏฐิ สัมมาสมาธิ เรียกว่ามรรค คำว่าอันสูงสุดได้แก่ เลิศคือประเสริฐวิเศษสุด ชั้นแนวหน้าสูงสุดยอดเยี่ยมรวมความว่ามรรคอันสูงสุด คำว่าเมื่อเจริญได้แก่ เมื่อเจริญคือ เมื่อเสพคุ้นทำให้มากรวมความว่าเมื่อเจริญมรรคอันสูงสุด คำว่าเพราะ มรรคนั้นเป็นไปเพื่อให้ถึงฝั่ง ได้แก่ มรรค ปันถะ ปัฏฐะ ปัจชะ อัญชสะ วะกุมายนะ นาวาอุตรเสตุกุลละ พิสิ และสังกมะ คำว่าเป็นไปเพื่อให้ถึงฝั่งได้แก่ เป็นไปเพื่อให้ถึงฝั่งคือเพื่อบรรลุถึงฝั่ง เพื่อตามบรรลุให้ถึงฝั่ง เพื่อข้ามชราและมรณะ รวมความว่าเพราะมรรคนั้นเป็นไปเพื่อให้ถึงฝั่ง คำว่าเพราะฉะนั้น ในคำว่าเพราะฉะนั้น มรรคนั้นจึงชื่อว่าปารายตนะ อธิบายว่าเพราะการนั้นเพราะเหตุนั้นเพราะปัจจัยนั้นเพราะต้นเหตุนั้น ได้แก่ อมตะนิพพานอันเป็นที่ระงับสังขารทั้งปวง เป็นที่สลัดทิ้งอุปธิทั้งหมด เป็นที่สิ้นตัณหาเป็นที่คลายกำหนัดเป็นที่ดับกิเลสเป็นที่เย็นสนิทเรียกว่าฝั่ง มรรคเรียกว่าอายตนะ คำว่า ว่าเป็นบทสนธิ คำว่าว่านี้เป็นคำเชื่อมบทหน้ากับบทหลังเข้าด้วยกัน รวมเรียกว่าเพราะฉะนั้น มรรคนั้นจึงชื่อว่าปรายตนะ ด้วยเหตุนั้นพระธรรมสังคาหกาจารย์จึงกล่าวว่า บุคคลเมื่อเจริญมรรคอันสูงสุด จะพึงจากที่มีฝั่งถึงฝั่งได้ เพราะมรรคนั้นเป็นไป เพื่อให้ถึงฝั่ง เพราะฉะนั้นมรรคนั้นจึงชื่อว่าปรายตนะ ปรายนัตถุติคาถานิเทศที่6จบ